ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมทศกัณฐ์นะสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Infestation นะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนกระบอกที่สองในซีรีส์ Hardcore กันนะฮะก็จริงๆอันแรกมันไม่ใช่ปืนหรอกอันแรกเป็นอาวุธประชิดนะครับผมนั่นคือกีตาร์ Hardcore นั่นเองความสามารถพิเศษของมันก็คือมันสามารถโชว์นิ้วกลางใส่บูใส่ใครก็ได้นะฮะนี่อืมโชว์นิ้วกลางได้กดตัว P เพื่อโชว์นิ้วกลางนะและที่สำคัญกระบอกนี้นะฮะ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะฮะปืนกระบอกล่าสุดจากซีรีส์ Hardcore นะฮะนี่เลย ดูตัวที่ผมใส่อยู่นะฮะโอ้เวลาวิ่งจะมีคำว่า Hardcore ด้วยโอ้โหอย่างเท่อะโอ้ อุตตะ
เก่งกว่านิมิต้าเลย
ใช่ฮะเสียงมันนิมิต้าเลยฮะ กระสุนพุ่งตรงพุ่งเร็วพุ่งแรงนะฮะแล้วตัวซีรีส์กระบอกนี้นะฮะ Hardcore จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ในซีรีส์ Hardcore ได้มีการปรับสเปคตัวปืนด้วยนะครับผมเดี๋ยวไฟไหนดีกว่าไหม เริ่มมืดแล้ว มีการปรับสเปคตัวปืนให้ตัวปืนยิงเร็วขึ้นด้วยนะฮะลั่นเร็วขึ้นเออ อ่า ทีนี้เดี๋ยว ขั้นแรกก่อนเลยนะฮะเรามาดูความสามารถพิเศษของ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ในซีรีส์ Hardcore ก่อนเลยนะฮะมันสามารถเด้าได้นะ เออ หนึ่งกองตุด หันหลังมากองตุดแล้วก็ อ้า อ้า อ้าโอ้พระเจ้าโอ้โอ้เย่โอ้โอ้เป็ดเป็ดเป็ด
เพราะอะไรเงี้ย
โอ้เย่โอ้ ไม่หาดูดิ เออเอออันนั้นอ่ะนี่เดี๋ยวเราเรามาดูคนอื่นใช้กันบ้างนะโอ้ปืนไม่เรืองแสงด้วยว่ะ อ่าถือปืนเด้าได้เลยฮะเด้าเด้า เย่ เออปืนไม่ฮาว่ะ
เฮ้ยปืนแม่งโอ้ยนักเร็วเลยเนี่ย
ตรงตรงลั่นเร็วด้วยเออกระบอกนี้แม่งปรับมาใหม่ลั่นเร็วด้วยโอ้
อันนี้เร็ว
ดาวโชว์ดาวโชว์ดาวโชว์ โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
ตามแล้ว อ๋อ
แต่มันดีมากเลยว่ะ
ดีดีเว้ยแต่ว่าแม็กมันคนไม่ค่อยเล่นกันเว้ย อ๋อนี่คือ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Hardcore นะฮะอ๋อแก๊กแก๊กแก๊กแล้วกู อ่าใส่แม็กเข้าไปแกะชิคชิง นะฮะสำหรับปืน จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะฮะข้อเสียของมันไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะฮะคือมันใช้ได้แค่แม็ก จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Standard Magazine นะฮะตัวนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะมีกระสุนอยู่ประมาณห้าสิบนัดแล้วก็แม็กนึงเนี่ยจะใช้งบประมาณในการซื้อเนี่ยคือ สามสิบ จี ซี หรือราวๆสามบาทเลยทีเดียวนะฮะแต่แรกมากับความโหดแล้วก็อืมท่าเด้าสุดแสนจะแหวกแนว ใครกล้าถือลงเล่นนี่ก็ผมเจ๋งเลย แตกทีเนี่ยโอ้ร้องไห้ นะครับผมนี่คือปืน จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะลองทดสอบการยิงกันดูบ้างนะฮะโอเคหนึ่งเดี๋ยว ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ก็ได้ไปเกิดบ้านเน่าจะไปยิงเอง อยู่ตรงนั้นแหละ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ข้อดีของมันก็คือมันจะ ยิงตรงนะฮะยิงตรงเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวปืนกันดีกว่านะครับผมสเปคตัวปืนของ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยมี power อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะพลังโจมตี สี่สิบเอ็ด
โอ้
อัตราความเร็วในการลั่นกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อย ลูกต่อ หนึ่ง นาที สี่ร้อย ลูกต่อ หนึ่ง นาทีเลยทีเดียว เวลาในการ reload คือ สอง วินาทีครึ่งนะครับผม แรงดีดปืน สิบเก้า น้ำหนัก สามจุดแปด กิโล การกระจายของกระสุนต่อเนื่อง หนึ่งจุดสามห้า ความเร็วกระสุน เก้าร้อย เมตรต่อวินาที เก้าร้อย เมตรต่อวินาทีเลยคุณผู้ชม ดูนะฮะว่ากระสุนพุ่งเร็วขนาดไหนอ่ะหนึ่งอยู่ใช้เลย ปุก
โอ้ยแรงชิบหายยังกับแอล
ยิงปุ๊บถึงปั๊บ
เอส
เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวนะคุณผู้ชม
เออโดนลูดอื
ยิงแบบว่าป๊อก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 เดี๋ยวเราลองดูลองดูเอ่อแบบไม่มีเกราะบ้างดีกว่าหนึ่งไปเกิดรีบๆมาเกิดแล้วก็มาโดนยิงซะ
อ
โหต้องบอกเลยว่าโหดจริงอะไรจริงกับปืนตัวนี้ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ความแรง สี่สิบเอ็ด นี่น่าจะเยอะกว่าซะอีกมั้งใช่ป่ะ
เยอะกว่า แอล เอส มั้ง
ไหนยิงตัวนั้นดิ
อ่าลองดูตัวอันนี้เกราะผ้านะฮะ กี่เปอร์เซ็นต์นะลด
ลดประมาณยี่สิบ
ยี่สิบนะฮะ ถือว่าเยอะมาก ในระยะประชิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน่า
ปืนตัวนี้ ต่อยเลยต่อยลมต่อยลม
พอแล้ว
นะนอนนอนยิงเนี่ยไอผีเชี่ยเสียงดัง นี่ ไม่โดนด้วยเออลืมบอกไปนะว่าปืนกระบอกนี้สามารถปรับ ปรับเอ่อความความเร็วในการยิงได้นะฮะเอ่อปรับความถี่ในการยิงของปืนนะฮะเช่นปรับเป็น semi หรือว่าปรับเป็นเอ่อสามนัด ได้นะครับผม auto ก็ได้ semi ก็ได้นะฮะอ่า กระสุนถีบนะฮะถีบชิบหายเลยดูโอ้ยคือบางทีมึงก็ถีบเกิน
เออถีบไปนะตัวเนี้ย
แต่ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ปืนมันยิงแรงนะฮะแล้วก็ยิงเร็วด้วยกระสุนพุ่งเร็วด้วย ข้อดีมันมีทุกอย่างแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกระบอกนี้ก็เลยอุดข้อเสียเพิ่มข้อเสียขึ้นมาก็คือแรงถีบมันเยอะมหาศาลเลยนะฮะอ่ะหนึ่งตรงนั้นแหละอ่า ลองดูฮะ
อืม
โอ้โห สังเกตว่าเลือดลดแบบพวกๆเลยไหมฮะ
อืม
เดี๋ยวเราลองดูซิว่าอุปกรณ์แต่งปืนมันแต่งได้ไหมกระบอกนี้กระบอกนี้ไม่น่าแต่งแต่งอะไรนะแต่งน่าจะได้แค่กล้องนะฮะ forward grip ไฟไม่ได้นะครับผม เราลองดูเลเซอร์กันดีกว่าอ่า forward grip ไฟไม่ได้ ลองซื้อเลเซอร์กล้องนี่ใส่ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะฮะ อ่า นี่นะฮะไอเทมคลาสสิกของเรา ก็จะประกอบไปด้วยเลเซอร์นะฮะอ่ะเลเซอร์ใส่ได้ silencer ใส่ได้กล้องใส่ได้นะครับผม กล้องใส่ได้ silencer ใส่ได้ อ่าตายตรงนั้นแหละเดี๋ยวมาเกิดหิน ว่าแต่ปืนถีบมากเลย
ไม่มีเสียงนะ
ก็ใส่ silencer
เออ
โอ้
เดี๋ยวกระโดดฮันนี่ต่อ ตุบตับตุบตับ
แต่ปืนถีบจริงนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ผมคลิกแบบจังหวะช้าๆแล้วนะ เห็นไหมฮะ ปืนมันถีบมากเลยฮะ อันนี้ผมไม่ได้คุมปืนนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นี่คลิกช้าๆนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้พระเจ้า ปืนถีบมาก โอ้ แต่ปืนอ่ะคือมันยิงตรงนะฮะ ยิงตรงยิงแรง กดทีละสามชุดนะฮะ แล้วก็กดเมาส์ลงนะฮะ ข้อเสียก็คือกระสุนมันแทงนะ อ้าวชิบหายเนี่ยไปกันลานโล่งเลยวะ เอาวิ่งมาวิ่งมา ตายต้นไม้ลานโล่งน่าจะเกิดหินมั้งใช่ป่าวะ
ต้นต้นเนี่ย
ต้นนั้นน่ะเออ เดี๋ยวเอา silencer ออกดีกว่า silencer ทำให้อ่า ปืนมันเบา นี่อ่ะ คุมยากอยู่นะ
เออ
ปืนปืนจัดว่าคุมยากอยู่ แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากก็ปืนนี้ก็เอาไว้เท่อย่างเดียวนะ เอาไปถือถือไว้ใน safe zone นะฮะ ถือไว้ใน safe zone แล้วก็ อือเดา เดาจังไดก็บ่ฮู้เดาต้นไม้แม่ง อืออือต้นไม้ต้นไม้ จับเดาแม่งให้หมดนี่เลยต้นไม้อะต้นไม้ต้นไม้ตู้เซฟอะตู้เซฟใครไม่รู้เดาแม่งเลย ตู้ตู้เซฟอะตู้เซฟ ไอ้มอสไอ้มอสอย่าโดนเดาไหมมอส
โอ้โหเกิดหน้าเมืองเลย
โอ้เช็ดเดินมาเถอะ <laughs> โอ้เช็ด เกิดไกลขึ้นทุกทีทุกที เดาไอ้มอสเล่นเนี่ย เดา เออ พอกดเดาแล้วมันเดินได้ด้วยนะคุณผู้ชม เออเออ อืด อืดอ่า สไลด์สไลด์สไลด์ โอ้ อ่า ฮาเป็นปืนที่ฮามาก กดเมาส์เยอะมากนะฮะจริงๆปืนนี้ต้องกดเมาส์เยอะมาก แต่ถ้ายิงแบบ semi กดพอๆกันฮะ ยิงตรง ยิงตรงยิงแรงแต่แรงถีบเยอะชิบเผงเลย
อีกหนึ่งแล้วอีกหนึ่งแล้ว
ยิงเลยดีไหมเนี่ย ยิงตัวที่ยิงตัวยิงตัวยิงตัว
เอาเดี๋ยวยิงให้โดนดิ
อืม เหลือเท่าไหร่วะไม่รู้โดนตัวหรือโดนแขนไง เอาเอาตัวกลางนมเลยเหลือเท่าไหร่
อุ้ยเหลือประมาณ
จากเดิมจากเดิมเท่าไหร่
เอว แต่เดิมคอเหลือเอว
คอเหลือเอวก็ประมาณโอ้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะโดยเฉลี่ย ถือว่าเยอะมาก คือ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะฮะ ด้วยความที่ตัวปืนมันเป็นปืนที่มีความแรงในตัวของมันเยอะมากนะ เยอะอยู่แล้ว แล้วตัวปืนตัวนี้ก็ถูกปรับเพิ่มเฉพาะตัวในซีรีส์ Hardcore นะครับผม ในซีรีส์ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Hardcore นะฮะ จะมีการปรับในเรื่องของความเร็ว ความเร็วของอ่าการลั่นกระสุนเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่เอาจริงๆแล้วปืนนี้ก็จะพบเห็นคนใช้ได้น้อยนะ เพราะว่าด้วยความที่แม็กหนึ่งเลยมันแพงอ่าแล้วกระสุนมันน้อยอ่านะฮะ ถ้าเทียบกับ C-Max เนี่ย C-Max เนี่ยราคา ยี่สิบ จี ซี ยี่สิบ จี ซี ได้หนึ่งร้อยนัดอ่าแต่ว่า จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะฮะ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ย ราคามันอยู่ที่ สามสิบ จี ซี แต่ได้แค่ ห้าสิบ นัดนะผม
forward คลิปหาย
คือ อยู่ที่กูอยู่ที่กู แม็กนึงเนี่ยมาได้แค่ ห้าสิบ นัดนะผม ต่อ หนึ่ง แม็ก สามบาทนั่นเอง อ่า forward ตึ๊บ แต่ไม่เป็นไร มันชดเชยด้วยความเท่วันเดาได้ ไหนผีเหรอผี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 จับอ้าวไม่ต้องไปฟักมันไม่ต้องไปฟักมันนี่จับเดาแม่งเลยเดาผีเดาผีเดาเดาเดาผีเลยเดี๋ยวกูตายนี่แน่นี่แน่เดาไปทุกอย่างนะฮะ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด สามารถเดาเสาก็ได้นะฮะโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าไม่ไหวแล้วโอ้เจ๋งดีอ่ะก็บอกนี้นะก็เป็นชิ้นที่สองของซีรีส์ Hardcore นะฮะแล้วก็จะต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีเอ่อซีรีส์ Hardcore อันอื่นโผล่มาบ้างหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ก็ร้องจังนี่นะนะอนาคตผมคิดว่าคงจะมีซีรีส์ Hardcore โผล่มาอีกเป็นแน่นอนนี่แน่อันแรกอันแรกโชว์นิ้วกลางไปแล้วนะอันแรกโชว์นิ้วกลางไปแล้วนี่เอานิ้วกลางไปแดกแต่กีตาร์เนี่ยจะไม่สามารถไม่สามารถกดมุมมอง first person แล้วกดได้นะฮะแต่ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยสามารถเฮ้ยไม่ได้เหมือนกันนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้นะฮะไม่ได้อ่าแต่กดเด้าแล้วกดกลับมาก็หายนะต้องปรับเป็น third person เอ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้โห frame rate ตกแล้วหนึ่ง
ตกแล้วเหรอ
ตกแล้วยี่สิบแล้วเนี่ย
<laughs> ปิดไนท์ดูดิโคตรสวยอะ
นี่กูปิดไนท์อยู่เนี่ยมึงปาไปกี่แท่งเนี่ยชิบหาย
สวยวะ ประมาณยี่สิบแท่ง
โอ้โหไอสัตว์คอมดีๆก็แหลกได้ไอชิบเพง
กูเหม็นแหลกเลย
กูไม่เห็นแหลกเลย
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงอัดคลิปอยู่ป่ะ
เออน่าจะมีส่วนว่ะเออเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิป video นี้นะก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สำหรับ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะก็ไม่แน่ใจว่ามันเปิดให้สุ่มถึงวันที่เท่าไหร่นะถึงวันที่อะไรวะถึงวันที่สิบเท่านั้นเองเออหนึ่งอาทิตย์นะฮะหนึ่งอาทิตย์เปิดให้สุ่มแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นใครอยากได้
อาทิตย์หนึ่ง
จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ซีรีส์ Hardcore กับท่าเด้าสุดเท่นะฮะก็ไปจัดกันได้นะฮะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ลาเอาไว้เพียงนี้นะฮะ อย่าลืมติดตาม Subscribe เอาไว้ด้วยนะ เกือบลืมไปเลยนะ ติดตาม Subscribe เอาไว้ด้วยเพื่อรับชมในคลิป video ต่อๆไป แล้วเจอกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บาย